สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาลองสนูใบพลาสติกเนาะครับเนาะ คัน 120 เซนติเมตรครับ เป็นสนูหัวหวายประกบครับผม ก่อนสิไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม เดี๋ยวไปลองฟังเบิ่งครับพี่น้อง เสียงสิเป็นจั่งใด ครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคันสนูน้อยครับ 120 เซนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ